สวัสดีค่ะ ได้เนาะพ่ออุทิศเอ้ย ถืกเลขบ่จ้า
ถืกอยู่ครับ
คือเสียงขับย่านแท้เนาะ
เอ้า ถืกอยู่ครับ เฮ็ดจั่งใด๋ซั่นน่ะ มันถืกอยู่เนาะ คันบ่ถืกก็ว่าบ่ถืกเด้อ
ถืกน้อยๆ เลยเสียงย่านเลยแม่นบ่
เออ มันก็ถืกอยู่ ก็ใครก็บ่ถืกอยู่
เขาเจ้าอั้นเนาะจ้ะเนาะ
อั้นปกติก็ได้คือเก่านั่นล่ะ
เอฟซีบ่ได้แล้ว เพิ่นอั้นเพิ่นก็บ่ได้ซื้อนำหมู่ ปกติก็แม่พิมพ์ก็ได้น้อยๆ ขาดทุนจ้ะ
ได้อยู่ดอก
นี่ล่ะกันเลขตัวเฮาสิอันถืกแน่ก็อั้นเฮา โอ้ย บ่อยากเว้าศูนย์อีกแล้ว
มักขนาดนี้นั่นน่ะเลขอันออกลูกใส่รถมักคือหยังนี่ดิ หลานน้อยนั่น
ลงให้เอฟซีเบิ่งอยู่ดอก เพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อบ่ได้จ้ะ
แต่ว่ากันมันมาออกอัน 61 มันไปคนละข้างแล้วกัน พูดคือว่า 69 คือเก่า
คือบ่ว่า 68 น่ะเนาะ
68 69 คือเก่า
67 ไปจังซั่น ว่า โอ้ย เลขออกมาแล้วบ่มีคำเว้าอีกแล้ว จุกอีกแล้วจ้ะ หมดหลายคือเก่าล่ะ
กูน่ะลอตเตอรี่ตั้งว่า 30 ใบ ยังบ่ถืกจักใบนี่
<laughs> พ่ออุทิศคุ้มตัวลอตเตอรี่จ้ะ มีตัวใดตัวเด็ดคัก
นี่แล้ว
ซื้อแต่อัน 43 กับ 78 กับ 83
นี่แหละ
โตมากเนาะ ก็จักสิว่าจังใดเนาะ เลข 83
75 เลขงูตัดรถ รถตัดหน้าอะหยังนี่ แต่ว่ามาก 83 กับนี่ล่ะ แต่ว่า 69 ก็ซื้อไว้อยู่ 69 96
ซื้อก็บ่ถึงทุนดอกจ้า ขาดทุน
ขาดทุน ขาดก็
เป็นเลขเขาเจ้าอั้น
ขาดก็บ่หลายดอก ใครก็จกกระเป๋าอยู่ดอก
ตัวมื้อเช้านี่ไปจ่ายจนหน้าเหลือง เอฟซีถืกบ่เนาะจ้ะเนาะ แสดงความเสียใจมานำกันเนาะค่ะเนาะ จักสิว่าจังใดดอก แม่พิมพ์ก็ได้ แม่พิมพ์ก็จุกคือกันละ เขาขายให้น้อยๆ นึงจ้ะ มันเป็นเลขกันเขา ลอตเตอรี่ก็ซื้อ 3883 ไปแล้วเนาะ เลขรถเฮาเนาะจ้ะ คันบ่ออกซะนี่ นี่จ้ะ รางวัลที่ 1 เนาะค่ะเนาะ 910261 ถ้าแน่จริงนะ โตเนี่ย เอามาเป็นเลข เอามาเป็นเลขทางหน้าก็ยังจะดีกว่า ก็ยังสิมีผู้เพิ่นศรัทธา เพิ่นก็จะซื้อไว้อยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ยังว่าสิมีโอกาสได้อยู่นี่ มาเป็นเลขหน้าเป็น 910 นี่ซะ คันคักอีหลีก็ได้นั่นนะ แม่พิมพ์ว่าความคิดเห็นเนาะค่ะเนาะ 261 นี่ก็หัวก็ออกไปแม่นบ่พ่ออุทิศ
ปกติเป็นยังหมานอยู่เนาะ
ออกแต่เลขตัวเก่าจ้ะ งวดนั้นก็ออก 70 ก็ออกแต่เลขตัวเก่า ก็บ่ซื้อแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไผสิไปซื้อเลขตัวเก่า พิมพ์ว่า โอ้ย แต่มันมีแต่แนวคักๆ นี่เลขหลานน้อยออกใส่รถ 96 29 แม่นบ่ ก็ออก 9669 เราอยู่ดอก แต่ว่าก็ซื้อบ่ได้ มันเป็นเลขกัน เพิ่นจะซื้อน้อยๆ ได้น้อยๆ เขาให้น้อยๆ นึงจ้ะ ขาดทุนคือเก่าหั่นล่ะ นี่ล่ะเลขหน้า 103 อันนี้เลขพ่อค้าปลาหมึก ก็มาออกเลขท้าย เพิ่นให้มา 14 มันก็เป็น 04 004 เลขเพิ่นเป็น 14 อันนี้เลข 785 เลขอีนางน่ะมันหยังก็งูตัดหน้ารถนั่น
375
375
357
8 กับ 3 มันก็ตัวเดียวกัน ก็บ่ มันบ่ ก็บ่ปังดอกจ้า มีคำเว้าดอกจ้า เลขปู่เฮาก็บ่เข้าเนาะ สิว่าจั่งใดดอกประเทศไทยเอ้ย แม่พิมพ์บ่มีคำเว้าดอก เอา พ่อที่เอาสมุดเล่มนั้นมาให้แหน่ จั่งใดเนาะ เอฟซี โชคหมานบ่จ้า แสดงความดีใจมานำกันเนาะค่ะเนาะ เสียใจมานำกัน แม่พิมพ์กะจุกค่ะ หมดหลายคือเก่าล่ะ ขาดทุนหลาย ซื้อก็ซื้อได้น้อยๆ เลขล้านน้อยก็ได้ เขาให้น้อยๆ นึง บัดซื้อ 38 บ่อั้นบ่มื้อเช้า
บ่
38 บ่อั้น แต่ว่าก็มันบ่ออกจ้ะ เป็นเลขดังโพด ผู้ใดก็ 38 เลขปู่ทวน จังหวัดแพร่ 29 เรามาฮอดหูเฮามันเป็น 261 พุ้นน่ะ <laughs> 29 ปู่ให้มา 261 รางวัลที่ 1 261
โอ้ ก็เพิ่นถืกตลอด
เพิ่นก็ถืกตลอด แต่ว่ามาฮอดหูเฮาผัดแปรไปคือว่านี่ แพ้ไปคือเก่า
นี่เลขพ่อ
นี่แม่พิมพ์ว่านี่เลขพ่อมกทายกนี่ค่ะ
เพิ่น
ถืกเลขสุงวดเนาะ เพิ่นไปสร้างวัดนำปู่ 19 เฮาจ้ะ 551 เราก็ได้คือเก่าล่ะ เราก็จะซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ พ่ออุทิศเนาะ 551 พอเราก็สิซื้อไอ้ 61 ของเราคือเก่า 51 61 41 ตามเราซื้อเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเราก็ให้มาตัวนี้ละ 551 มันเป็น 261 ซะ เดี๋ยวพิมพ์จะตามถามมาสู่ฟังอีกดอกค่ะ เลขพ่อเราบ่หลายตัวหรอกเนาะ พ่ออุทิศเนาะ ให้ตั้งแต่ต่องวดพุ้นนะพ่อว่า
มีแต่ผู้เพิ่นถืกก็ประมาณ
จ้ะ 551 เลขมันออก 261 เด้อจ้ะ ผิดไปแต้มหนึ่ง แต่ว่าเราก็ถืกคือเก่า เพราะว่าเราซื้อขึ้นซื้อลงไว้จ้ะ ปู่เฮากะ 79 เป็น 69 เด้อปู่เด้อ <laughs> ปู่ 79 จุดธูปเนาะ จุดธูปได้สามตัว อีหยังก็คือเฒ่า โอ้ นี่ 379 เนาะ เลขปู่ ออก 69 จ้ะปู่เอ้ย เดี๋ยวไปขออยู่นาปู่ดอกจังขัง ปู่ว่าอันมีฮูพญานาคจ้ะ เดี๋ยวแม่พิมพ์จะพาไปถ่ายทำมาฝากเอฟซีเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ปู่ให้นี่ 38 กับ 79 มันก็ออก 69 จ้ะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ปู่นางเก่าเฮา นี่เลขลูกชายคนนอนนา
คนนอนนา แม่นอยู่เด้
แม่นอยู่เด้ พ่ออุทิศ
ผีบอกหนคนบอกขึ้น เห็นบ่ มันเป็นนั่น
เพิ่นให้มา
368
368 มันออก 69 ถ้าผู้ซื้อเป็นก็ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะค่ะเนาะ ผีบอกหนคนบอกขึ้น ถ้ามันบ่ตรงเลขอั้นก็จะได้กันทุกคนอยู่ แม่พิมพ์ว่าเนาะ ก็จะซื้อขึ้นซื้อลงแต้มหนึ่ง มันตรงกับเลขคนออกลูกใส่รถจ้ะ เดี๋ยวบ่เป็นหยังค่ะ แม่พิมพ์จะไปตามถามใหม่อีกแบบ เอาเค็งๆ เด้อบาดนี้ว่าซั่นดอก จ้ะ คนนอนนาเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอีก เลขแม่พิมพ์กะจุกคือเก่าน่ะ เสี่ยงเซียมซีอยู่พระธาตุโพนทองนี่ 778 785 พุ้นน่ะ เลขท้ายสามตัว ซื้อไว้อย่างบักคัก โอ้ ยามใดสิบุญพาวาสนาส่งจักเทื่อเนาะ 183 ก็บ่ออก ผู้ใดก็ซื้อนำลูกเต้าเหล่าหลาน ซื้อนำแม่นำพ่อเบิด พาไปทำบุญวัดใดผู้นี้จั่งค่อยสิออกให้เค็งๆ นี่นะ โอ้ แม่พิมพ์ก็ใจหายแล้วล่ะ เอาใหม่จะเอาใหม่ เดี๋ยวแม่พิมพ์จะตั้งสติใหม่ เอาเค็งๆ มาตามคักๆ ก็ลุยเบิด นี่จ้ะ ออกลูกใส่รถ เฮ็ดคลิป คลิปที่สามเนาะ คนเบิ่ง
แสนกว่า
แสนกว่าจ้ะ เอฟซีเพิ่นเบิ่ง
มีผู้ใดนำบ่
มีผู้ใดนำบ่บุ คันผู้ไปซื้อลอตเตอรี่บ่มีอัน 69 เพิ่นก็สิได้ 96 จั่งซั้นล่ะ เดี๋ยวจับไปเบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ ไปซื้อ 96 บ่ได้ก็ได้ 69 ก็อาจสิได้ ถ้าผู้เพิ่นเชื่อเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าลูกออกเป็นผู้ชายจะแม่นตลอดละจ้ะ
1 สิงหา 64
บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ได้หลายอยู่ ปู่ย่าตายายเพิ่นเนาะ พ่ออุทิศเนาะ พากันตบมืออยู่ คือขลังแท้หลานน้อยว่าซั่น <laughs> พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็ได้อยู่จ้ะ บ่หลาย ได้น้อยๆ จ้ะ ขาดทุนจ้ะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ คันบ่ตรงเลขอั้นก็สิได้ทุกคนอยู่ดอกจ้ะ อันนี้แหละเรียกตัวลูกชายเด้อมาหอดหูเฮาหอดหู FC แปลไปแล้วแล้ววะนี่จ้ะเราก็เลยบ่อยากบอกผู้ใดเนาะคันเพิ่นซื้อแต่เพิ่นปะทึกไปขอมาแบ่งบุญก็บ่ได้นำกันจังซี่ล่ะจ้าผีบอกหนคนบอกขึ้นออกขึ้นไปสองแต้มโพดอันนี้มันเป็นเลขท้ายจ้าไปออกเลขท้ายเพิ่นน่ะ004
เลขเก้ร้านนั่นขายอุปกรณ์ก่อสร้าง
ไปออกเลขท้ายสามตัว004เพิ่นให้14มาก็ไปซื้อลอตเตอรี่14 14มันไปออก004ว่าซั่นแม่เอ้ยซั่นเอาบ่เป็นหยังเนาะลูกเนาะเอาใหม่เด้อหลาเด้อได้ก็คันได้ตัวดีก็แบ่งปันให้แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศกับ FC นำเด้อลูกเด้อ
ไปฝาก FC
ค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮาไปค้าโศก
มันก็บ่เป็นหยังเนี่ยเลขกัน14มันก็โอเคอยู่ดี
ก็ไกลอยู่จ้ะน้องมังกรกำข้าวสารมันตรงกับเลขคนดังหลายโพดบ่ออกบักหลาเอ้ยบ่สู่อันลูกธนาคารออกใส่รถเลยบักหลา <laughs> มันตรงกับเลขแม่พิมพ์โพด8338เอาบ่เป็นหยังลูกไม่นี่จ้ะเลขเจนางเฮาเพิ่นได้อยู่เด้อนี่จ้ะเพิ่นก็ซื้อ40มันก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นี่แม่พิมพ์เบิ่งนี่เพิ่นจะถือตลอดค่ะเพิ่นบ่เข้าจังๆเพิ่นก็จะไปได้ลอตเตอรี่ตามดวงเพิ่นนี่ค่ะนี่เพิ่นก็68 68เพิ่นก็ไปซื้อ68 69เพราะเพิ่นซื้อได้อยู่แล้วจ้ะเพิ่นมักเพิ่นก็ซื้อขึ้นซื้อลงอย่างละแต้มเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเพิ่นก็ได้คือเก่านั่นล่ะเจนางแล้วถือสุงวดแต่ว่าตู่บอกแพร่ผายมานี่เพิ่นบ่ออกตรงๆแล้วก็ไปออกข้างๆคือเก่าจ้ะแล้วก็ซื้อข้างๆไว้ถ้าบ่เป็นหยังเดี๋ยวแม่พิมพ์จะตามข่าวขอเพิ่นอีกเนาะค่ะเนาะจ้ะมันขาดเคลื่อนไปนิดหน่อยนี่ล่ะคันบอกคนมันจะเป็นจังซี่ล่ะเฮ็ดจังใดบ่สิบอกได้ตรงๆคือเพิ่นไปลอกกับอันกองสลากไว้บ่ <laughs> จังค่อยสิอยู่ <laughs> ปู่เอ้ยปู่โทรย้ำปานใดมันก็บ่ออกเด้อปู่เอ้ยนี่มันตรงกับเลขแม่พิมพ์อีกแล้วย้ำปานใดก็บ่ได้บ่เป็นหยังจ้ะเอ้าปู่ว่าก็อยากให้ถืกเบิดซุคนล่ะว่าซั่นเลขลับลึกลับอีหลีนั่นลึกลับบ่ออกมาฮอดหูเฮานั่นไปลึกลับไปฮอดไสบุบ่เอาบ่เป็นหยังพอผิดกับลังเคร่งเครียดตรวจลอตเตอรี่ค่ะสำหรับผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดมากระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะเนาะจึงได้ให้กำลังใจกันไปในเด้อค่ะเด้อปกติก็แม่พิมพ์ก็จังซี่ล่ะจ้าถือก็ว่าถือ
พอได้เป็นแนวทางมาหาซื้อลอตเตอรี่นี่ล่ะ
ค่ะ บ่ถือก็ว่าบ่ถือมันกระจุกนำกันล่ะจ้าแม่พิมพ์กระจุกคือเก่านั่นล่ะถือก็น้อยๆนึงซื้อบ่ได้หรือพ่ออุทิศพ่ออุทิศจุก <laughs> บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะนี่เลขวัดเจดีย์เพิ่นก็ขังอยู่เด้อนี่เนาะพ่ออุทิศเนาะ
อืม
67 67 มันเป็นอีหยัง
มันเป็น 69
69 บ่เป็นหยังจ้ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเลยค่ะเด้อ ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์นะ ยามมีโชค งวดสิมานี่ เดี๋ยวแม่พิมพ์จะไปหาหม่อง
ตามต่อ
ขลังๆ เนาะ พ่ออุทิศเนาะ ไปหม่องเพิ่น
คนหมานๆ
ขลังอีหลีนี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็สรุปว่าถืกหน่อยๆ จ้ะ ก็เลขของคนออกลูกใส่รถนั่นล่ะค่ะ เขา
บ่ได้ซื้อขนมอยู่ดอก
ปู่ย่าตายายเพิ่นได้หลายอยู่ดอก แต่ว่าเฮาก็ซื้อบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ก็ดีว่าบ่ได้จกทุนหลายก็ได้น้อยๆ บ่เป็นหยังค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ลุ้นเลขจนตัวโก่งเนาะ พ่ออุทิศเนาะ เลขออกมา 69 โอ้ เอฟซีว่าซื้อบ่ได้ บ่เป็นหยังจ้ะ ตามต่อ
ถืกขาหนึ่งแล้วมันสิโอเค ขา
ถืกขาหนึ่งแล้ว 68 เด้อ พากันภาวนาเนาะ ยังคือหลายเนาะ 68
69
83 6 มาแล้วเนาะ
68 เด้อ 69 คือเก่า
โอ้ มีคำสิเว้าจ้ะ
61 เบิดเลย
ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดถืกก็ดีใจนำค่ะ ผู้ใดบ่ถืกก็สู้ต่อจ้ะ แม่พิมพ์ก็สู้ต่อคือเก่าล่ะจ้ะ มีหยังก็แบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ บ่ถืกก็บ่ถืกนำกัน ถืกก็สิถืกนำกันจ้ะ ก็เล่นพอเป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็อย่าไปทุ่มเทนำหลาย คันเฮาบ่ไหวก็คือเล่นน้อยๆ จ้ะ พอได้ฟัง
ซื้อจักใบสองใบนั่นล่ะ
ค่ะ ช่วงนี้ก็นี่ล่ะจ้ะ บ่อยากเว้าหยังหลายเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะจ้ะเนาะ มีหยังดีๆ ก็จะแบ่งปันกันค่ะ แสดงความดีใจเสียใจมานำกันเด้อจ้ะเด้อ ขอให้โชคหมานร่ำรวยเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ